สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ old town gallery แมนสีครับ วันนี้เขามีงานนี่ครับ ศิลปะการ์ตูนไทยครับ ซึ่งงานศิลปะการ์ตูนไทยเนี่ยเขาจัดวันที่ สามถึงสามสิบ เมษายนครับผม วันนี้ก็วันที่ เจ็ด แล้วนะครับ เป็นวันเปิดนะครับ เขาก็จัดงานนะครับ เป็นการ์ตูนไทย ข้างในเนี่ยมีการ์ตูนไทยเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ นี่เข้ามาก็เป็นงานนี่ครับ ศิลปะการ์ตูนไทย ก็เอาการ์ตูนไทยแบบสมัยก่อนนะ เล่มละบาทนะครับ ถ้าใครชอบการ์ตูนไทยแบบเล่มละบาทเนี่ยเขามีของจริงมาให้ดูเพียบเลยครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้จัดงานการ์ตูนไทยอันนี้นะครับ ก็คือป๋า เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับป๋าเอ็กซ์ครับ
บ ครับ
ชื่องานนะครับก็ชื่อศิลปะการ์ตูนไทยนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานนี้ก็เพื่อเป็นการรวบรวมศิลปินนักวาดการ์ตูนไทยในอดีตนะครับในการ์ตูนเล่มละบาท ให้มาได้มีโอกาสได้มีพื้นที่ในการแสดงงานกันนะครับเราก็เลยเชิญศิลปินมาได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ท่าน
ยี่สิบเอ็ดท่านโอ้โห
ยี่สิบเอ็ด ท่านถือว่าถือว่าเยอะที่สุดแล้วที่เราจะมีโอกาสได้เจอนะครับก็จะให้วาดผลงานเราบอกว่าโจทย์ว่าเราอยากได้วาดผลงานใหม่ๆมาเลยเพราะเราอยากจะให้มีผลงานใหม่เราก็เลยบอกว่า
อืม อืม
ขอให้วาดผลงานใหม่มาเราต้นฉบับมาโชว์นอกจากนั้นเราก็ให้เอาผลงานเป็นขนาด เอ สาม หรือ เอ สอง ด้วยมาจัดแสดงด้วยแล้วคุณสามารถจำหน่ายได้ด้วย
อืม ครับ
นะครับก็จะเป็นการรวมศิลปินที่น่าจะมากที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ให้ทุกคนอยากจะเอาผลิตภัณฑ์ของตัวเองทำอะไรก็ให้ทำมาบางคนทำโปสการ์ดทำกระเป๋าทำอะไรอย่างเงี้ยก็เอามานะครับก็สามารถมาจำหน่ายในงานในงานด้วย
อืม อันนี้คือผลงานศิลปินจริงๆเลย
ผลงานศิลปินจริงตรงๆเลยนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างนี่ข้างหน้าอันนี้ก็คือเนื่องจากงานมันธีมทีมงานอ่าเล่มละบาทผมเอาอ่าสุดยอดของนักวาดการ์ตูนเล่มละบาทนะครับก็คืออาจารย์จุก
โอ้โห อ่า
เบี้ยวสกุลซึ่งท่านเสียไปละนี่นี่คือหายากมากนี่มาสี่สิบห้าสิบปีที่แล้ว
อืม
นะครับแล้วผมก็จะมีต้นฉบับมาด้วยท่านที่เห็นอย่างนี้จะเป็นต้นฉบับเสน่ห์นางตานีนะครับผลงานอาจุกวาดแล้วก็มีมี
อันนี้คือของจริงเลย
ของจริงเลยที่เป็นต้นฉบับที่เขามาทำปกอย่างเงี้ย
โอ้ อ่า นี่มีให้เทียบให้ดูได้นะ
นี่มาทำปก ใช่ครับอันนี้เป็นตกปกปกต้นฉบับคือสมัยก่อนจะวาดสวยมากนะวิญญาณกินเลือดจะวาดสวย
นี่คือวาดลงไปจริงๆ เขียนลงไปจริงๆเลยนะ
ใช่เขียนใช่แล้วเขาก็จะเอานี่มามาย่อขนาดให้เป็นการ์ตูนเล่มละบาท
อ่าอย่างนี้นี่เอง
ผลงานของอาจารย์จุกมีคนตามหาเยอะมาก
อื
เพราะลายเส้นแกโหแบบเชิญชวนให้คนอยากอ่านการ์ตูนอ่ะ
ม อ่า
เขาจะส่วนมากเขาจะเอานักวาดดังๆวาดปก
ครับ
เพื่อจะดึงดูดให้คนเข้าไปอ่านเนื้อในแต่เนื้อเรื่องข้างในอย่างเงี้ยอาจารย์อาจารย์จุกวาดข้างในเป็นพชยา
อ่า
ข้างในเป็นชาติชีวันอย่างเงี้ยอันนี้เป็นพงษ์อย่างเงี้ย
อืม อ๋อ แต่ว่าหน้าปก
แต่ว่าหน้าปกเขาจะเอาศิลปินวาดสวยๆเพื่อดึงดูดให้คนซื้อ
อ่า เล่มละบาทก็ยังต้องลงทุนจ้างศิลปินมาวาด
เล็บ ใช่ใช่พวกนี้จะได้ค่าตัวแพงกว่านักวาดอีกด้วยซ้ำไป
โอ้โห
วาดปกเดียวนะครับ
อืม
อย่างฝั่งนี้ก็เป็นของอาชาตรี สังวรศิลป์ผมก็มีต้นฉบับก่อนเป็นเรื่องมาให้ดูนะนะนิทาพยาครุฑใช่ไหมแหสังหารผมก็เก็บต้นฉบับได้คือผมเป็นนักสะสมการ์ตูนเล่มละบาทอยู่แล้วผมก็ถือโอกาสเอาพวกนี้มาจัดแสดง
ครับ อืม ว้าว
แล้วก็นี่ของอาชาตรี สังวรศิลป์แล้วก็มีเรื่องของต้นฉบับแล้วก็มีผลงานที่แกเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเห็นไหมฮะ
อืม
ก็จะมีอยู่นี้หมดเลย
อืม นี่เพื่อว่าหาดูยาก
เราทำเป็นผนังให้ให้สามารถตัวอ่านอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น นี่ของพี่เตรียม ชาชุมพร นี่ก็ สุดยอดมาก
โอ้สีเขาดูสดใส
ใช่สีสดใส ครับพี่เตรียม
สีสดมากสีแบบ
อันนี้ก็คือพี่ชายชล ชีวิน นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะทำเป็นจุดถ่ายรูปเป็น backdrop
สังเกตว่าทุกส่วนใหญ่จะมีผู้หญิงอยู่บนหน้าปก
คือการ์ตูนสมัยก่อนที่เขาเรียกว่าการ์ตูนเลือดป่าเนี่ยหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องผีจะออกแนวว่าว่าแบมแบม
อืม อ่า อ่า
สมัยก่อนเราเรียกการ์ตูนผีอะไรเงี้ย
ครับ
การ์ตูนผีขายได้ดี
ครับ
นะครับแล้วก็ไอ้วับๆอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการดึงดูดให้คนซื้อ
อ่า
เพราะการ์ตูนเล่มละบาทสมัยก่อนเขาจะถือเป็นการอ่านฆ่าเวลา
ครับ
ขึ้นรถลงเรือไปไหนก็ซื้อซื้อติดเป็นเล่มสองเล่ม นะครับอ่านเสร็จแล้วก็ทิ้ง
อืม ครับ
แต่หารู้ไหมว่าสมัยนี้ไอ้พวกเนี้ยราคามันแพงมากเพราะคนมาไล่ตามเก็บ
มันมันไม่มีแล้ว
มันไม่มีอีกแล้วเพราะสมัยมาหลังๆก็เป็นปกห้าบาท
อื ม ครับ
แล้วก็หายไปหมดเลยอันนี้ของอาจารย์ก้อง ราชไกรนะครับ
อืม
แกวาดเนี่ยนี่คือต้นฉบับเลยกระสือนะฮะแกมาโชว์ปัจจุบันแกก็ยังวาดอยู่นะฮะก็ยังมีโชว์อยู่แต่ที่คนรู้จักกันดีผมว่าน่าจะอันนี้ แกเป็นคนวาดปกกีฬาการ์ตูน
โอ้ คลาสสิกมาก
กีฬาการ์ตูนคนน่าจะรู้จักกันเนี่ยเห็นไหมที่เมาส์เห็นไหมนี่ลอยเห็นไหมื
ๆอ ม
ตีฮามิสตีระเบิดโอ้โห
ท่านยังอยู่
ยังอยู่ครับ
เออ
ยังอยู่ท่านก็น่าจะเกือบแปดสิบแล้ว
แปดสิบก็ยังวาดอยู่นะเรียกว่าจิตวิญญาณจริง
ใช่ งูเนี่ยจะมีนักวาดมายี่สิบเอ็ดคน ครับที่จะมาคน หลังจากทีมงานนี้คือเราก็จะเป็นลักษณะก็พอเปิดเรื่องการ์ตูนระบาดเราก็จะเข้ามาเป็นการแสดงผลงานของนักวาดแต่ละท่านแล้ว
ๆ ว้าว
นะครับเราก็จะเริ่มไปเรื่อยๆว่าแต่ละคนเขาก็จะมีพื้นที่ของเขา
นี่คือยี่สิบเอ็ดคนมาโชว์ที่นี่หมด
ยี่สิบเอ็ดคนจะโชว์ที่นี่มีทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสอง
อืม
นะครับ
ครับผม
จะสัก title สักตัวอย่างหนึ่งไหม
อ่ะไปดูกัน
อ่ะเราเลือกตัวอย่าง title หนึ่งอ่ะอย่างนี้
เป็นเป็นเจ้าพนักงาน
อ่ะเริ่มแรกเลยนะ อันนี้ก็คือ
เดี๋ยวขอว่า
โต้ด โกสุมพิสัย
อ่า
นี่เรื่องใหม่เลยก็คือกระสือปราบผี
กระสือปราบผีเดี๋ยวนะกระสือยังไปปราบผีอีกเหรอ
คนจะงงว่าผีกระสือจะไปปราบผีอ้ามันมีที่มา
อืม
มันมีที่มาอยากรู้ก็คือนี่ผมเอาต้นฉบับมาให้อ่าน
โอ้
ใช่
นี่คือตอนล่าสุดที่เขาวาดเลย
นี่ตอนล่าสุดที่ว่านี่ไม่ได้รวมเล่มนี่ต้นฉบับ
อืม
ว่าผม
นะเรื่องของเรื่องเขาคือเล่นของแล้วเขาก็โดนอาคมจนกระทั่งเป็นผีกระสือไปเจอพระธุดงค์บอกว่า ถ้าอยากจะแก้อาคมนี้ได้คุณต้อง ทำดีเขาที่ทำทีเขาเป็นผีกระสือเขาต้องไปปราบผีตามต่าง
อ่า
ๆ เพื่อสะสมบุญบารมีเพื่อจะได้เราก็แต่งเรื่องให้มันเป็นอย่างเงี้ย
อื ม ก็มีเรื่องสอนด้วยอ่าสนใจ
ใช่ให้คนให้กระสือเป็นผีทำไมต้องปราบผีอย่างเมื่อกี้เลย
อ่า
ผีกระสือต้องปราบผีมันเป็นเรื่องธีมที่จะเป็นแบบดึงดูดให้คนสนใจอยากจะเข้ามาอ่าน
จริงเรื่องมันแปลกจริงแต่ผีกระสือยังปราบผีได้ดูดิ
อย่างเงี้ย นี่ผลงานแก ใช่
ผีกระสือมาสู้กับผีจริงๆได้ด้วย
ผีกระสือมาสู้เนี่ยพระบอกเอ้ยต้องทำบุญนะต้องอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นผลงานแกเมื่อสมัยก่อนตกแล้วเนี่ยบาทดูแกวาดไง คือพี่โต๊ดนี่แกจะวาดประมาณสี่พันกว่าเรื่องแล้วเยอะมาก
อืม สี่พันกว่าเรื่อง
ใช่ครับ
สุดยอด
เนี่ย อันนี้ก็ไปวาดให้ให้หนังก็มีสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
โอ้นี่เคยเป็นหนังมาก่อน
อันนี้ก็ไปทำให้เออร์เฟส
ครับ
ในการ์ตูนปกห้าบาท
อืม
ล่าสุดก็คงได้ดูกันก็คือไปวาดเรื่องธี่หยด
ธี่หยดอ่า
ใช่ที่แถมที่แถมเป็นเป็นหนังสือ
จำได้เคยได้เหมือนกันครับโอ้สุดยอดจริง
นั่นละเขาจะแจกแจกแจกไปเราก็วาดให้
อืม เป็นเรื่องก่อนก่อนที่จะเป็นตัวหนัง
ก่อนที่จะเป็นตัวหนังมาจาก
อ่าตำนานของมัน
เขาจะส่งเรื่องมาให้เราเราก็มาวาด
อ่า
เราก็จะมีผลงานวาดของแกหลายๆเรื่องก็คืออันนี้มาจำลอง
อ่ามาลองดูกันหน่อยครับผลงาน
ครับ
อันนี้คือ ผลงานของ
นี่คือผลงานของพี่โต้ทั้งหมดเลย
โอ
คือ้มุมนี้ก็คือจะเป็นผลงานของโต้เลย
แต่ว่าคือนอกจากเรื่องผีแล้วเขาก็ยังวาดที่เป็น
ยังว่าได้หลากหลาย
แบบเทพนิยายสัตว์
เทพอีกใช่ไหมมีครุฑใช่ไหมมีพระนารายณ์ทรงครุฑ
อ่า อ่า
อ่าแล้วก็พวกแนวแปลกๆ
อืม มันนึกว่ามีแต่มีมีแนวผีอย่างเดียว
ได้หมดฮะเนี่ยนี่
อันนี้ดูเป็นชีวิตคน
อันนี้ก็คือล่าสุดเลยคือเห็นผมเห็นจากช่วงสงกรานต์ผมก็เลยเอาเป็นใส่ธีมงานของสงกรานต์จากบ้านเลย
อ่า
อ่าให้มันเข้าธีมงาน
ก็คือไม่ใช่แค่แนวผีอย่างเดียวแนวแบบ
ได้หมดเลย
ชีวิตก็วาดได้อืม
ได้หมดเลยใช่
ว้าว
เนี่ยแนวเที่ยวชิวๆก็ได้
อ่าแนวเที่ยวนี่เที่ยวไทยนะเที่ยวไทยก็มี โอ้แล้วข้างบนนี่เป็นสัตว์ประหลาด อืม
อ่ะที่มาเราดูสักอันสองอันก็ได้
ครับ พาไปทัวร์หน่อยครับ
อันนี้ product ของศิลปินที่ผมบอก
อ๋อมาจัดรวมกันตรงนี้เลย
ใช่ฮะก็จะมีอันนี้ศิลปินโต้แล้วก็ทำเป็นกระเป๋า tote bag ขึ้นมา
โต๊ดแบก <laughs> โต๊ดแบก
แบ็กก็คือกระเป๋าผู้ชาย
ใช่โต๊ด
พอดีแกชื่อโต๊ดพอดี
ก็เป็นโต๊ดแบ็กพอดี
ใช่อันนี้ก็เป็นจากหนังแต่ละเรื่องจากการ์ตูนเนี่ยเราก็มาเป็นเรื่องราวนะครับ
อ่า กระเป๋าผ้าเพ้นท์
จำหน่ายราคาสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้สองร้อยสิบบาทก็จริงๆก็ค่ากระเป๋าก็จบละเนี่ย
ครับ ใช่ใช่
อ่า
ก็เป็นลายเส้นสวยๆแล้วก็นั้นเราก็จะมีเสื้อผลิตภัณฑ์เสื้อ
อืม มีเสื้อด้วย
มีหนังสืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
อืม
เราจากปกบางเล่มละบาทบางๆเราก็มารวมเล่มเป็นสิบตอน
อ๋ออ่านจุใจไปเลย
อ่า ใช่จุใจไปเลย
อืม
ครับซึ่งวันนี้เรามีเรื่องนี้มาแจกสำหรับผู้มาเยี่ยมชมงาน
อ่า
นะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่แจกให้หมดเลยนะครับ
ครับผม
นอกจากนั้นผมไปทำเป็นพวกเอเห็นไหม
เหมือนอาร์ตทอย
art toy เหมือน Bearbrick แต่ว่าเอาเป็นลายเส้นพี่พี่โต๊ดมาวาด
อ่า ครับ
อย่างเงี้ยมันมีสองด้านนะคือใครซื้ออันนี้ไปมันจะเหมือนกับได้ได้เลยวาดภาพวาดจริงไปเลย
อ่าฮะ
อันนี้เป็นผีถูกไหมฮะผีนางตานีข้างหลังก็จะเป็น
ครับ
สาวสวย
อ๋อเป็นสาวสวย
ใช่
อ๋อ ก็เป็นคอนเซปต์เหมือนการ์ตูนไทยที่มีทั้ง
ใช่
ผีกับแนวสาวสวย
ใช่
อ่า
อย่างนี้ก็ผี อันนี้ก็เป็นหน้าเห็นไหม
โอ้โห
กระสือ
อ่า
แต่บางคนสะสมอาร์ตทอยก็จะชอบเป็นแนวอย่างนี้แล้วก็วาดแต่เนี้ยเขาจะได้ต้นฉบับไปเลย
ครับ แล้วมันเป็นผลงานศิลปินจริงๆด้วย
ใช่ครับ แล้วก็มีโปสกงโปสการ์ด แล้วก็มีหมดนะ
ครับ
อันนี้ก็มีน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
เนี่ย น้ำผึ้งเดือนห้า
อ๋อ น้ำผึ้งเดือนห้า
น้ำผึ้งเดือนห้านะครับ แล้วก็เอา character เนี่ยมาสามารถมาแปรรูปได้
อื
จะเห็นว่าถ้ามีรูปแบบมันสามารถทำได้หลากหลาย
ม
จะเป็นกระเป๋าเป็นอะไรได้หมดเลยขอให้มีรูป
เหมือนพวก character licensing นะ
ใช่ มันทำได้หมดเลยทุกอย่าง
เออ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวกระโหลกผมก็วาด
อืม ของหลากหลายมาก
หลากหลายครับ ถ้าจะดูเต็มๆต้องมาดูที่ร้านผมที่ร่มเกล้า
อ่า
Atakito Shop ครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นศิลปินของแต่ละท่านที่มาร่วมจัด
ครับผม
อันนี้ขั้นแรกก็เป็นเนี่ยก็จะมีน้อยเฉลิมก้อนแก้ว คนนี้ก็จะวาดดังมาก
โอ้ แต่เส้นดูโปร่งๆนะเหมือนสไตล์อีบุ๊ก
ใช่ใช่แต่ ใช่
อ่านง่ายๆ
ก็ทำอีบุ๊กด้วย
โอ
คนนี้เป็นคนวาดเรื่องเพชรลงมา
้ เพชรพระอุมา
เนี่ยลายเส้นของจะเห็นตุ้มๆในตอนนี้
โอ้ ดูโปร่งๆ ดูไม่ถ้าเทียบกับฝั่งนี้ที่ดูเข้ม
อันนี้ก็อีกแนวหนึ่งอันนี้จะเป็นของคุณเทพชูกุล ก็จะเป็นแนวผีแล้วก็แนวจักรจักรวงศ์เรื่อง
ๆอืม จากจากวงวง
สิงหไกรภพเห็นไหมพวกเนี้ย
อ่า
แนวพญางูผีอะไรเงี้ยงานที่พวกฝรั่งจะชอบจะออกแนวผีผีโหด
แต่มันดูมีความเป็น original
ใช่จะเป็น original เห็นไหมน้ำมันพลอยนี่เรื่องว่าแบบ
อืม นี่ก็ต้นฉบับเหมือนกัน
เนี่ยเราให้อ่านเรื่องเลยใช่นี่ต้นฉบับมาเลย
อ่านได้จนจบเลย
ครับ
นี่ไงเพราะอ่านถึงตอนจบก็จบจริง
ใช่ ตอนนี้เรายังไม่ได้รวมเล่ม
อ่า
ไอเทพทุกคนอันนี้ก็เป็นของพี่วัชรินทร์ เรียม
ครับ
อันนี้ก็ผลงานที่แกวาดมา
อืม
ทั้งหมดฮะวัชรินทร์ เรียม
ผมชอบอันนี้ดูเป็นฮีโร่ดี
อันนี้เป็นแนวฮีโร่นี่คือพี่มนตรี ยุวชาติมนตรี ยุวชาติเนี่ยแต่ว่าแนวฮีโร่เก่งแต่แนวไทยแกว่าแนวแนวแนวของปออินทรวานปริศเห็นไหมตุ๊กตาผีดิบเจ้าสาวผีกระสือ
อืม ครับ อืม
อันนี้ก็เป็น character ไทยของกัปตันไทยแลนด์
อ่ากับตันไทยแลนด์
เห็นไหมมีกรุงเทพมีเซเว่นเห็นไหมอ่า
ครับ
เป็นเรื่องราว
มันดูเป็น culture ร่วมสมัยมี
ใช่ใช่อันนี้รถสมัยไหนฮะ
มีพญานาคป่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่แม่ตะทองใบ
อ่า ใครมาก็ต้องเห็นนะมีรถไฟฟ้าด้วย
ใช่ใช่นะครับอันนี้ก็ศิลปินอีกท่านหนึ่งพี่แดน แดน สุดสาครอันนี้น่าจะเคยเห็นกันบ่อย
อ่า เรื่องสีเขาสด
เส้นใช่ใช่สีสด
ใช่ไหมเรื่องสีสีมี character
จะสีสด ครับก็จะเป็นลายเส้นให้เห็น
อืมอ้าวก็เรียกว่ามาเห็นของจริงหมดเลย
ใช่ก็ ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดท่านฮะก็จะมีอีกเยอะอ่ะก็เราก็จะแบ่งพื้นที่กันคนละนิดคนละหน่อย
แล้วที่ดีคือชมฟรีด้วย
ชมฟรีครับมีตั้งแต่วันที่สามวันแรกนะครับไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนทั้งเดือนเลยเมษาสามารถเข้าวันไหนหยุดแค่วันเดียวคือวันจันทร์พิพิธภัณฑ์หยุดทุกวันจันทร์
ฟรีทั้งงาน สามสิบเมษ อ๋อวันจันทร์อ่า
ครับแต่วันธรรมดาก็คือเปิดทุกวัน
ครับ
ตั้งแต่สิบโมงถึงสิบแปดนาฬิกา
อื ม ก็คือมาได้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย
ครับแล้วก็แต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์ก็จะได้เจอนักเขียนอยู่ประจำบูธ
อ่า ถ้าอยากเจอศิลปิน
ใครอยากจะเจอศิลปินอยากจะมาขอลายเซ็นมีหนังสือก็มาหาได้เลย
อ่า ครับ
อย่างวันนี้วันเปิดจะเจอเยอะสุดแล้ว
หรือว่าถ้ามาซื้อสินค้าแล้วอยากขอลายเซ็น
ก็มา ก่อนลายเซ็นก็ก็ฝากทิ้งไว้ก็ได้เดี๋ยวนักเขียนมาก็จะมาเซ็นให้เพราะเรามีผู้จัดการที่เขาเฝ้าพิพิธภัณฑ์เขาจะดำเนินการให้เรา
ก็ได้เหมือนกัน อ่า อ๋อ ครับผม
รายได้ก็จะเข้าไปที่พิพิธภัณฑ์
แล้วก็
คือตอนนี้ก็จะช่วยกันก็เหมือน
ส่วนหนึ่งก็ถึงศิลปินไหม
นักเขียนก็จะได้
อ่านักศิลป
แล้วก็พิพิธภัณฑ์เขาก็จะได้
ครับผม
ก็เป็นการช่วยเหลือกันเขาก็ได้มีงานทำท่านทำมาทำกระโปรงกระเป๋าผ้า
ครับ ว้าว กระเป๋าผ้าก็มี
มีของอาจารย์เฉลียว เนี่ยนี่กระสือปั้นเป็นเป็นเป็นงานปั้นเรซิ่ง
อืม อ่า
นี่ของ เอ็น จี ซี หรือคุณมด ไวตามิลค์
อืม
นี่เขาก็มีจำหน่าย
ครับ น่ากลัวดีแท้
มีหลากหลายฮะ
<laughs>
ลองลองอะไร ตัวนี้ของมด ไวตามิลค์นี่ก็ว่า อันนี้ดังมากนะเขียนท่านนี้
อันนี้ก็แนวพังๆหน่อยนะ
ใช่ใช่แนวพังๆอันนี้อาจารย์อภิชาต รอดวัฒนกุลเขาแกจะวาดแนว perspective เห็นไหมภาพแกจะลึกมีมิติ
อืม จริง
ใช่ใช่ภาพแกจะลึกมีมิติ
โอ้ ฉากสวยเอาพูดง่ายๆว่าฉากสวย
จากสวย ใช่ใช่แล้วผมก็มีการ์ตูนระบาดมาปะให้ดูสมัยก่อนแกก็จะวาด
นี่คือยุคบุกเบิกกันจริงๆเพราะว่าตั้งแต่เริ่มระบาด
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่ครับ
อืม
เราระบาดก็สี่สิบปีแล้ว
อืม ตอนนี้ก็อายุเยอะกันหมดแล้ว
แต่ก็นักเขียนแต่ละคนประมาณหกสิบขึ้นนะ
หกสิบขึ้น
สิบ อันนี้ก็เป็นแนวรุ่นหลังๆนะแล้วก็หลากหลายนี่คุณคุณอาทิตย์อันนี้ก็จะเป็น
โอ้หนุ่มเลย
รู้จักไหมอันนี้ล่าสุดเขาก็คือว่าเป็นแนวนี่ นะเจ้าชายสิทธัตถะ
อ่า
เขาเป็นแนวนี้แนวนี้
อันนี้เส้นเขาดูทันสมัยขึ้นนะดูอ่านง่าย
ใช่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมถามลายเส้นคล้ายๆ Berserk เขาบอกใช่เลยเป็นแรงบันดาลใจ
อ่า
ถ้าเคยดูเรื่อง Berserk นะจะรู้จักจะเห็นลายเส้นคล้ายๆนี่เลย
เออจริงจริงจริง อ่า วิธีการสานเส้น
ใช่จะถมดำหน่อยให้
อ่า
สุดยอด
สานเส้นดุดุ
ใช่
ใช่เลย สุดยอดมาก งานนี้มาทีเดียวครบเลย
ก็จะมีทั้งข้างล่างนะอย่าลืมข้างบนก็จะมีทีเด็ดอยู่
อ่า
ถ้ามีเวลาอยากจะเชิญไปดูข้างบน
ได้เดี๋ยวผมพาขึ้นไปข้างบนด้วยครับ
ครับ ครับผม
โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณ
ครับผม
ป๋าเอ็กซ์มากๆเลยครับ
ครับผมเจอกันครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อันนี้ผมขึ้นมาข้างบนแล้วนะ ข้างบนเนี่ยดูดิเป็นลายเส้นแบบแนวแบบญี่ปุ่นนะ คือ อันนี้ชื่อศิลปินว่ายาดานะครับ อ่า มีชื่อศิลปิน โอ้ อันนี้คุ้นๆลายเส้นแบบการเมือง การ์ตูนการเมือง โอ้ นี่ต้นฉบับ ใหญ่มากนะครับ นี่ขนาด เอ สาม ใหญ่จริง แล้วดูการ์ตูนครับนี่ผู้หญิงน่ารักไหม อืม โอ้ นี่ครับ ยมทูตพลังเวท อันนี้ของคุณโต้ด โกสุมพิสัย ใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่มาก แผ่นเบ้อเริ่มเลยนะ อันนี้คือเทียบกับมือนี่คือแบบเล็กไปเลย แล้วอย่างนั้นก็ยังมีงานของศิลปินอีกหลายท่านเลยครับ ที่มาโชว์นะ นี่ ปัญหาโหดนะครับ ชื่อเรื่องก็โหดโหดเนี่ยอ่ะการ์ตูนแบบแนวนี้ก็ไม่เรื่องผีก็แนวผู้หญิง เรื่องปัญหานะครับ ปัญหาโหด อสรพิษนะครับ ผสมกันเลยนะครับ ก็ผู้หญิงกับสิ่งลี้ลับนะครับงูแรงปรารถนานะครับ สีสวยมาก ราคะพระธุดงค์นะครับ นอกจากการ์ตูนผีผู้หญิงแล้วก็ยังมีพระด้วย ของแปลกครับ ของแปลก อืม โอ้ อันนี้ลายเส้นดูดุดัน นึกถึงพวกแบบการ์ตูนแบบอะไรอะบาบาเลียนอะพวกแบบแนวดิบๆเถื่อนๆหน่อยนึง อืม ก็มานะอันนี้น่ารัก
อันนี้น่ารักจริง
เออ นักสืบวิการ
เรื่องไมเดอร์แมน
เออ เหมือนฮีโร่เดดพูลอะไรอย่างนี้ น่ารัก น่ารัก
นี่ก็เหมือนเดดพูล
อืม
มีฮีโร่ไทยด้วย
เออ ฮีโร่ไทยนะ เป็นทหารไทยปราบผีก็เปล่า โอ้ แนวดราก้อนบอลนะครับ ก็มีเหมือนกัน เป็นงาน น่าจะเป็นงานแบบ ทริบิวต์นะครับผม วาดขึ้นมา เพียบเลย โอ้ อันนี้ก็แนวเจมส์บอนด์นะอ่านี่ เจมส์บอนด์ใช่ไหม เจมส์บอนด์ก็แนวแบบแนวชีวิตชาวบ้านอะไรเงี้ยนะ เตะเตะต่อยต่อยตีตีมาครบ อืม มีผลงานแบบให้เก็บสะสมนะครับ มาซื้อกันได้ อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักเป็นแนว
ชอบชอบอันนี้ชอบ
การ์ตูนที่ให้ความรู้นะครับ
น่ารักเลย
อืม เนี่ย ความรู้เกี่ยวกับพืชผักสวนครัวต่างๆ การทำเมนูต่างๆ โห การ์ตูนไทยก็แบบไม่ได้เล่าเรื่องแค่ผีหรือผู้หญิงอย่างเดียวนะครับ เรื่องที่เป็นความรู้ก็สามารถเอามาเล่าได้นะ วิธีการทำปลาหมึกทอดกรอบ
สควิดแมน
<laughs> นี้ของศิลปินชื่อว่าสุเวชหรือคุณตุ๊กแกตะโพนนะครับ เขาวาดแนวน่ารักน่ารักนะ feel good น่ารักดี สิ่งที่เห็นวันนี้นะครับก็คือเราได้เห็นการ์ตูนไทยตั้งแต่สมัยโบราณ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีก่อน ต้นฉบับของจริงยังอยู่นะครับ แล้วงานนี้เนี่ยชมฟรีนะครับผม จัดตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึง สามสิบเอ็ด เมษายนนะครับ ถ้าใครอยากดูก็มาดูที่ old town gallery ตรงแมนสีได้นะครับผมงานเปิดทุกวันยังไงลองมาดูกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย